สวัสดีครับน้องโฟก
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เป็นเกม
อย่างนี้นี่เองนะฮะ
Legendary นะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อในผู้ชื่อช่องตัวเองดิ
เดบลอส
ซิฟาลอสนะฮะนี่พ่อหนุ่ม
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
นี่ฮะนี่คือโฉมหน้าของพ่อหนุ่มที่ชื่อว่าซิฟาลอสนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดู สตูดิโอเอ้ยไม่ใช่เราจะมาดู สถานที่ cast เกมของเขานะฮะ
กดอะไรวะ กดอะไรวะตัวเนี้ย
<laughs> กดใช้ดิเพื่อนมึงกดใช้ดิ
อีควิเบอร์
เออคลิป
โอเคป่ะ
เออเรียบร้อยไม่ต้องตรงนั้นไม่ต้อง เออถูกแล้วต่อไปมึงก็ดูการ์ดใบอื่นนะมึงจะเอาอะไร
นี่อะไร
เราจะมาดู เอ่อบ้านของคุณซีฟาลอสนะฮะ ยอด sub เท่าไหร่นะ
ร้อย
หกร้อยหกร้อยเยอะกูอีกสองร้อยไอ้เหี้ย สภาพนะฮะนี่คือจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่นะครับ ความยิ่งใหญ่หกร้อย sub นะฮะ
ไม่เลย
<laughs> นี่คือจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่มีปืนนะฮะมีผิดกฎหมายนะครับครอบครองปืน ผิดกฎหมายนะครับนะ
ปืน
ปืนเนี่ยปืนขอลองหน่อยดิเว้ย ขอลองกันนะ เนี่ยชักชักให้กูหน่อย ชักให้กูหน่อย ยิงคนดูแม่ง <laughs> ยิงคนดูแม่งยิงทิ้งแม่ง
เออ
โอเคแล้วสุดยอดขอบคุณสำหรับการทดลองปืนนะฮะ
เออ ปืนแม่งพังไง
คุณ โคตรเหี้ยเลยดูกระเป๋านักเรียนนะฮะนี่
เป่าโคตรเน่าเลย
เซน เซนเซอร์ตาโรงเรียนเซนเซอร์ตาโรงเรียน เซนเซอร์โคตรเท่เลยเฮียตัดต่อ เอาละฮะเราจะ ขอบทสัมภาษณ์เรื่องคอมพิวเตอร์กับการทำ YouTube หน่อยครับ
นี่อันล็อกแม่ง
คอมพิวเตอร์คุณเป็นยังไงบ้างครับอธิบายรุ่นของคุณหน่อยสิครับ
รุ่นเหรอ
ใช่ครับ
ก็ใช้ ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี นะ
อ่าฮะ
ไล Ryzen ห้า
อ่าฮะ
สองพันหก
สองพันหกแล้วฮะมาถึงราคาเหรอครับ
เปล่า คอมัน
อ๋อเหรอพอดีผมไม่มีความรู้เรื่องฮาร์ดแวร์นะต้องขอโทษด้วย ไปดูรอบๆกันนะฮะ
แล้วก็การ์ดจอเป็น NVIDIA
อ่าฮะ
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็
แหมขิง
ก็พอก็พอไอ้นี่ได้อยู่นะ
ขิงเก่งนะมึงนะ
พออะไรเอ้บวย
ไปดูต่อ
ไม่ขี้ ขี้โม้ไหม
เรามาดูห้องน้ำห้องขี้ก่อนนะ
เฮ้ยอย่าไปดู ฝันร้ายฝันร้าย
มึงยังไม่ได้มึงยังไม่ได้ราดน้ำใช่ไหมบอกกูมาดี
อืม อัดแท็บแม่ง
วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะฮะ โอ้ยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวไม่ใช่ นี่มาริโอเมาเลอร์
มึงอาจจะต้องเขียนภาษาอังกฤษก็ได้นะ อืม อืมโอ้ยเฮียหลง
นี่ไง
โอ้โหมึงอ่านโน้ตเลยเนี่ย
เอ่อ เริ่มจากอย่างเงี้ย
เออ
ช่องสิบสี่เนี่ยช่องอะไรวะ ช่องนี้เหรอ ช่องห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่สี่นี่เหรอ
<laughs>
<laughs> อะไรวะ เอ่อแป๊บนึงนะ
แมวนอนนิ่งๆเลยเฮีย แมวนอนนิ่งๆเลย
ตกปลาแม่ง
ไปว่ะ
ไปดิ
เอาไปไปไปเปลี่ยนคอนเทนต์กันครับทุกคนมาน้องแมวมานี่ แหมดื้อนะมึง ดูน้องโฟกัน
ก็นะก็ใช้ เบ็ดราคาถูกๆนะ
เดี๋ยวราคา
เอส เอ็น เอส ก็เป็นเบ็ดราคาเนี้ย
นะงานอดิเรกของเขาคือการตกปลานะ
เบ็ด ที่ดี ที่ดีที่สุดในราคานี้นะ ราคาประมาณหกร้อยเอง
ไหนดูหน่อยสิการต่อเบ็ดยังไงนะ
ไม่ต้องโล
เออผมผมลืมบอกไปนะนี่คือ นี่ต่อไปอาจจะเป็นพนักงานในบริษัทบริษัทผมนะฮะ พี จี ที เอส Studio นะฮะเออเป็นฝ่ายตัดต่อนะครับเนี่ยฮะแล้วก็เอาง่ายๆคือวันนี้เรามาถ่ายคอนเทนต์นะฮะคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า
ยิงแม่ง
<laughs> ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ยิงแมว
<laughs> ยิงยิงแมวแม่งเลยคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเยี่ยมบ้านพนักงานคนแรกในชีวิตนะฮะ
เออนะ
อืม
กูไม่มีสายเอ็นดิหว่า
น่าเฮียตกไม่ได้
<laughs>
ไปหาซื้อกันไหม
โอ้แม่งอยู่โคตรไกลปากน้ำ
ไปปะล่ะ
โอ้โห บ้านละโคตรไกล
โอ้โหถ้างั้นมึงไปบ้านกูดีกว่าเฮียถ้าไปปากน้ำอ่ะอ่ะเป็นไงต่อเบ็ดมึงจะเอาไงต่อ ไม่มีสายเอ็นมึงจะทำไงต่อ
อาจอาจจะมีสายพีก็ได้นะ
อ่าสายอะไรนะ
สายพีสายเบ็ดสายเบ็ดตกปลา
อ๋อสายเอ็นไม่มีมึงเอาสาย พี เลย พี เลยอ่ะไหนดูหน่อยสิ นี่
อุ้ย
ใช้ได้เหรอ
อุ้ยอากาศร้อนจัดอะมึงดูดิ
ไหน ไหนดูหน่อยสิ
ละลายเลย
โอ้โห โอ้เฮีย กล้องไม่โฟกัสอีกโอ้ อับเกินเฮียละลายโอ้ยังลบบ้านกูไปงี้เหมือนกัน เฮ้ยเขายังมีสายว่ะยังรอดเหรอเพื่อน
<laughs> ดูสายเหลือแค่นี้
ไหน <laughs> ขอดิให้คนดูเบ็ดหน่อยสิ งานดีเลกมึงคือตกปลาเหรอเพื่อน
yes
มึงเย็ดไข่
ใช่
นี่นี่กลัวตีนคีบเลยเนี่ย เออกูไม่ได้หมุนมานานแล้วแต่ของกูไม่ได้หมุนนะเว้ยตอนนั้นกูอะไรวะไปตกปลาที่โคราชเว้ยกูไม่ได้หมุนนะเว้ยมันเป็นไม้ยาวๆเงี้ย แล้วมีเชือกอยู่อย่างงี้แล้วกูต้องดึงขึ้นมาเลยเว้ย
อ๋อ
แบบอือแบบสมมติปลา
ชิงหลิว
เออปลาปลาตัวเท่าเนี้ยกูต้องดึงขึ้นมาบางครั้งกูดึงแม่งหลุดปุ๊บไปเลย
เขาเรียกว่าตกชิงหลิวอะเป็นเป็นการตกปลาสมัยจีนโบราณ สมัยโบราณมาก
<laughs> เออโคตรโบราณอ่ะ
แต่ไม่มีคนใช้อยู่นะ
อืม
ใช้ชิงหลิวอะ
แถวบ้านกูไงดูเหยื่อใหม่ดิ
ก็นะเหยื่อปลอมนะ
อ่ะเหยื่อปลอม
เดี๋ยวให้ดูนะ
ได้ดูอีกโอ้
นี่ไงของฟินฟ็อกผมใช้ของฟินฟ็อกนี่แหละ
อืม
ก็รุ่นนะมันมาจากนะมันมาจากนรกนะ
ชื่อรุ่นอีกทีดิ
มันมาจากนรกไม่รู้รุ่นแหละ
รุ่น รุ่นเหี้ยของมึง
คนคนนี้ก่อนไปตกปลายังไม่รู้จักรุ่นนี้แต่แต่พอผมตกปลารู้รู้จักรุ่นเนี้ย ของ ช่องทางฟินฟ็อกไทยแลนด์นะ มันมีทาง YouTube อยู่นะ
อืมฮึ
ช่องเนี้ย ก็เรามาต่อนะไม่ต่อสายหน้าขี้เกียจต่อมันยุ่งยากจำไม่ได้แล้วต่อต่อสายหน้า
ต่อต่อมันเป็นไม่ได้ตกมานาน
ไม่ต่อหนาแล้วคุณลืมหมดแล้วอะต่อสายหน้า
เครียดคอมก็ปิดแล้วนะฮะ วันนี้ก็โคตรไลฟ์สไตล์นะฮะ
บัตร
ไลฟ์สไตล์มันนะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์กูเฮียไลฟ์สไตล์กูหนักกว่านี้แน่
เอ่อมันหนึ่งนะ กูหาไม่เจอว่ะ
หาอะไรวะ
กิฟ นี่กิฟไง
มันคืออะไรเพื่อน
กล่องยากิฟในกล่องยา
ดูสิ มันคืออะไรวะ
กิฟใส่เหยื่อ
อะไร ไม่เคยตกมันไม่รู้เรื่อง <laughs> เอา
พัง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 
เกมเกมเกมนะ เอาทุกคนนะเอาเป็นว่าเราข้ามไปตอนเราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วกันนะฮะ ไหนบอกลายสิ เอาละครับเราย้ายที่มา กี่รอบแล้วนะเพื่อนสี่รอบ
รอบ ปลาไม่มีกินอาจจะมีก็ได้แต่ขี้เกียจตามตื้อมัน ก็ไม่ได้ว่าหาปลานะ
อืม
จะตกบ่อธรรมชาติสนุกงี้แหละเนี่ยมันหาปลาเนี่ยหาปลาจนเมื่อยอ่ะ
มึงหาไปแล้วมึงกินใช่ไหม ไม่ใช่หาแล้วมึงก็ปล่อยทิ้งนะ
กินดิ
กินใช่ไหม
ใช่ ต้มยำอร่อยมาก
โอ้โห
แต่มันมันขาว
ปาล์มข้าว
ใช่มันต้องแบบผ่ามาแบบไม่เอาไม่เอาไส้มันนะต้องล้างไส้ให้สะอาดมันมันจะแบบขมๆคาวอะไส้มัน
อืม ไปสะพานนู้นไหม
ไป
อ่ะ เฮ้ยมึงอาจจะได้ชุดไทยต้นนี้ก็ได้นะเว้ย
<laughs> บ้าละนี่ไงใช่ปะชุดกูว่าชุดไทยเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
กูว่าเนี่ยที่กูตกได้อ่ะ
ที่มึงตกได้ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่กูว่าใช่นะแม่งอันเดียวเลยอ่ะ
<laughs>
แล้วกูงงเลยมันอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
มันอยู่ที่นี่มาตลอดอย่างนั้นเหรอ
ไอ้มีคนแบบเห็นชุดเฮ้ยชุดไทยเนี่ยเอามาพันต้นไม้อะ เดินไกลเหมือนกันเนี่ย
อืม แถวนี้อาจจะอุดมกว่า ติดต้นไม้อีก
เดี๋ยวกูหาเหี้ยอะไร
ฮะ
กูตกต้นกูตกได้ต้นไม้ต้นเบอร์เริ่มเลยอะ
<laughs> เหวี่ยงทีติดต้นไม้ปะ
เออกูตกเนี่ยแถวได้อะ
เคยเหรอ
เออตกต้นไม้อะ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย เอาละพกผลสรุปมันคืออะไร
ก็ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ขนาดไหน
ได้ได้เฮาใหญ่มากเลย
ใหญ่ขนาดไหน
<laughs> ใหญ่มากเลย
ไหนว่าหลักฐาน
ไม่มีเลย
<laughs>
<laughs>
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเราไม่มีปลา
<laughs> เพราะเราตกไม่ได้นั่นเองฮะ สัตว์ของน้ำเน่าอย่างงี้
ก็สรุปก็คือแห้วนะแห้วแห้วแห้ว
เออแฮล
ดูเดินจากนู่นอ่ะมาถึงนี่อ่ะไม่มีปลาสักตัว
โคตรเหี้ยเลยเออเป็นการออกกำลังกายแล้วกันนะ
ก็ออกกำลังกายแล้วเมื่อยๆเหมือนเป็นเหมือนเป็นเมื่อยๆนะ
อืม